เฮ้ยถึงที่ทำงานแล้ว โอ้โห ไม่มีใครมาทำงานเลยสักคนเหรอนี่ที่เรามาคนแรกมาแต่เช้าอีกแล้วกินเค้กกินกาแฟก่อนละกันเนี่ย ชงกาแฟกาแฟบริษัทหอมหอมไม่เหมือนบริษัทอื่นเลยอ่ะนั่งที่ทำงานโต๊ะโต๊ะโต๊ะเราอยู่นี่อ่ะ เฮ้ยเพื่อนไม่มามาก่อนใครนี่แหละคนขยันขยันทำงานนี่บอสต้องเห็นความก้าวหน้างี้บอสต้องให้ขึ้นตำแหน่งปีนี้ได้โบนัสเยอะแน่ๆเลย เฮ้ยเมื่อไหร่จะมากันสักทีนะเนี่ย เฮ้ยกาแฟก็กินอิ่มแล้วเค้กก็อิ่มอืมไม่มาไม่โผล่เลย กี่โมงแล้ววะเนี่ย โอ้โหแปดจะครึ่งเข้างานแปดครึ่งแปดจะครึ่งยังไม่โผล่นี่เรามาเช้าอืม เฮ้ยไม่เป็นใครมาบอสก็ไม่มาเฮ้ยมันเป็นยังไม่มาวะเนี่ยโอ้ยเอ้ามาแล้วโอ้องยี่มาแล้วโอ้ยถือของเต็มมือของฝากอีกแล้วเหรอโอ้ยของฝากมาฝากเพื่อนเหรอเอ๊ะ
เปล่าอย่าฉันเอามาขายอย่า
ขายของที่ทำงานที่บริษัทเอาของมาขายเนี่ยนะเดี๋ยวบอสก็ว่าหรอก ดูเต็มมือแล้วเอาอะไรมาเนี่ยเอาอะไรมา
เออฉันเอาแบบแบรนด์กระเป๋ามานะฉันไปช้อปปิ้งมาแบรนด์ชาแนลอ่ะเออแปดพันอ่ะซื้อมา
ขายฉัน
ใช่
แปดพัน เฮ้ยแต่ว่าชาแนลแปดพัน
ใช่
เฮ้ยก็ถูกนะเนี่ยปกติเป็นหมื่น เอ๊ะแต่ไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องต่อราคาด้วยนะเอ้ยสี่พันแล้วกันสี่พันเราลดหน่อยดิ
ไม่ได้มันแพงมากเลยนะแก
ของก๊อปปะเนี่ย
ของก๊อปอะไรฉันไปซื้อมา
เฮ้ยเอามาจากไหนสี่พัน แปดพันสี่พันแล้วโอ้โหเงินในกระเป๋าไม่พอเนี่ยมีอยู่นิดเดียวเนี่ยโอ้โหเนี่ยไม่พอนะสี่พันนะเฮ้ย
ไม่ไม่ได้
เพื่อนกันโอ้โหเนี่ยโอ้โหสวยด้วยอันใบชมพูใช่ไหมใบชมพูใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยอยากได้อะเฮ้ยเพื่อนกันนะโอ้โหเราทำงานด้วยกันมาตั้งสิบปีโอ้โหสี่พันสี่พันเถอะนะ
สี่พันไม่ได้โอ้ฉันก็ไม่มีเงินกินพอดีสิ
โอ้โหสี่พันกำไรเหลือเฟือแล้วเนี่ยมือสองเป้าก็ไม่รู้โอ้โห
มือหนึ่งพอมือสองอะไรฉันอุตส่าห์ไปซื้อแบบเจ้าของแบรนด์เลยนะ
ไอ้นับเงินกัน อ่ะอ่ะอ่ะสุดตัวแล้วสี่พันห้าอ่ะสี่พันห้านะเพื่อนกัน
เออ
นะ คิดเยอะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้อืม
เออเอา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 ไปสี่พันห้านะ เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะเอาไปเอาเงิน อ่ะสี่พันห้าเฮ้ยดูดิดูดิดูกันดูกัน โอ้โห เฮ้ยดูดีนะเนี่ยอือหือเนี่ยถือดูแม่ เข้ากับฉันจังเลยดูถือแล้วโอ้โหโคตรเท่เออสวยอ่ะ
เห็นไหมเออสวยเลย โคตรรวย
เออดูดูดูรวยขึ้นเลยโอ้โหดูดีชอบอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูด้านในนิดนึง สวยงามจังเลยอ่ะ เฮ้ยกระเป๋าสวยมากเลยนะเนี่ยชอบอ่ะเออดีนะเนี่ยโอ้โห
เออมันเข้ามันเข้ามากเลยนะ
เข้าไหมเข้าใช่ไหม
เฮ้ยนี่
เข้าเข้าสวย
อุ้ย
คุยอะไรกันเสียงดังเนี่ยฮะโอ้โหฉันได้ยินไปยังห้องทำงานเลยนะเนี่ย
เอาบอสหวัดดี บอสหวัดดีค่ะบอส
อืมสวัสดี
กระเป๋าสวยไหมบอสกระเป๋าใหม่เพิ่งซื้อมาเลยนะเนี่ยสวยไหม
โห
อ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
อ่ะแพงด้วยของแพง
อืม
Chanel Chanel ไง
อืม
สวยไหมบอสเออชอบดี
อืม สวยมากเลยเออนี่
คะ
เออ ฉันอยากได้อ่ะ
อ่ะไม่ให้บอสของแพงโอ้ให้ได้ไงพูดอะไรเนี่ยโอ้โห
อ่ะ
อยากได้เนอะสวย
เอ้า จ้ะงั้นนี่ จะซื้อต่อแล้วกันอ่ะเท่า
อืม
ซื้อต่อซื้อต่อหุย
ไหร่
เอาจะดีเหรอบอสโอ้โหหนูซื้อมาแพงนะเนี่ยอ่าอ่างั้น
อ่ะ เอาเลยเท่าไหร่
แปดพันแล้วกันบอสแปดพัน
โอ
แปดพัน
้
ฮะ
ฮะ
แปดพันบอสแปดพัน
เอาแปดพันเหรอ
เฮ้ยเนี่ยใช่จะเดี๋ยวถ้าหนูขายคนอื่นหนูขายหมื่นห้านะบอสหมื่นห้าเลยนะบอส
เอางี้งั้นบอสให้หนึ่งหมื่นไปเลยโอเคไหม
หมื่นเลยเหรอเออโอเคบอสได้ได้
หนึ่งหมื่นเลยเหรอบอส
อ่ะบอสบอสอย่าเพิ่งคิดเยอะเอาเอาซื้อแลกเปลี่ยนเอาเงินมาเลยบอสโยนให้แล้วอ่ะอ่ะเงินเงินหมื่นหนึ่งบอสหมื่นหนึ่ง
ใช่อืม
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
สวยนะบอสต้องถือดิถือดิโอ้โหเข้า
โอ้โหสวยมาก
เข้าเข้าเลยเข้ามากอือหื
สวย สวยโอ้โห
อโอ้โหสุดยอดเลยบอส
ยอด โอ้ thank you มาก
เป็นไง
thank you โอ้โห
เดี๋ยวหนูไปหาซื้อใหม่เอาบอสไปไหนอะ
ได้ได้
ไปไหน
เอาเอาขอขอไปทำงานต่อต่อก่อนแล้วกันเนาะ
อ๋อโอเคนึกว่าเอากระเป๋าไปถ่ายเซลฟี่โอ้ยบอสบอกแล้วกระเป๋าว่าสวยจะตายโอ้โหนี่หนูขาดทุนเลยนะบอสขาดทุนนะบอสนะเฮ้ยขาดทุน
นี่เธอ เดี๋ยวนะเธอเอากระเป๋าฉันไปขายในราคาแปดพันราคาเต็มที่ฉันบอกนี่นา
เอาก็ใช่โอ้โหจะได้ช็อปเป็นหมื่นเลยโอ้ไม่ต้องไม่ต้องได้นั่งนั่งนะไม่ต้องคิดมากหรอกลู
ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
ก และทำไมไม่ขายกับบอสเองมาขายฉันฉันก็ต่อราคาไง ไปนั่งไปนั่งไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวไปดูกันอ๋ออ๋ออ๋อเมื่อกี้เห็นอีกใบหนึ่งอะถืออีกใบหนึ่งใช่ไหม เฮ้ยซื้อต่ออีกสี่พันดิสี่พันห้าอะให้ห้าพันเลย
ใช่
ห้าพัน ห้าพัน
ห้าพันหรอ
ห้าพัน
เอ๊ะ มันคุ้มไหมนะ
คุ้มอ่ะคุ้มห้าพันในใบเนี้ยให้ห้าพันโยนมาโยนมาโยนมา
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
อ่ามามามาขอบคุณมากห้าพันนะอุ้ยดีมากเลยเอออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวฉันมาฉันขอไปธุระแป๊บหนึ่งรอก่อนนะ
โอเค
บอสบอสบอสมีอีกใบบอสบอสบอ
เดี๋ยวนะ
ส ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย